ดีครับลุงครับ
ครับสวัสดี
พอดีผมจะมาถ่ายทำ สวนลำไยของลุงหน่อยครับ
ครับผม
ก็คือลำไยเนี่ย จาก ที่ปลูกมานะครับมันมีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
มันก็มีหลายอย่างนะครับเพราะว่ามันต้องปลูก เบื้องต้นก็ต้องไปหาซื้อกิ่งตอนเข้ามาครับผม
อ๋ออันนี้ใช้กิ่งตอนใช่ไหมครับ
กิ่งตอนครับผม
อืม กิ่งตอนมาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆกันนะ
ประมาณสักศอกเดียวนะครับ
ครับ อันนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่กว่ามันจะโตได้เก็บเกี่ยวอะครับจากต้นเล็กอะ
แต่ ที่ผมทำนี่นะแต่ผมก็ดูแลมันก็ดูแลมัน2 ปีครึ่งผมเอาเลยนะ
2 ปีครึ่งได้เก็บเกี่ยวลูกแล้วนะ
ผมเอาเลย เริ่ม
ถือว่าไวมากเลยนะครับ
ได้เก็บผลผลิต
ครับ
แต่มันก็ไม่สูงนะมันก็พุ่มประมาณนี้แหละ
อ่าฮะ
ผมรีบเอาเลย
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้มันถ้ารอนานไปแล้วมัน ลูกมันไม่โต
อ๋อครับ
ลูกไม่โตต้นจะไม่โตพอเราผสมปั๊บเนี่ยต้นมันจะโตเร็ว
ครับ อันนี้ต้นหนึ่งเนี่ยครับลุงไว้เยอะไหมครับ
ต้นนึงอะไร
ครับ
มันก็ดูคำนวณต้นว่าต้นโตขนาดไหนต้นนึงมันก็จะเอาไว้อยู่ประมาณ อย่างเล็กอะมันก็ไว้ ไม่เยอะไว้ประมาณก้าสองตะกร้าประมาณ10 20 โล30 โลขึ้นไปขยับไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ถ้าอย่างเนี้ยรูปเนี้ยมันอย่างเนี้ยมันก็ประมาณ300 โลหรือ 200 โลขึ้นไป
ครับ ไอ้ต้นเนี้ยประมาณกี่ปีแล้วเนี่ยครับ
ต้นนี้มัน
คร่าว
รุ่นนี้นะ
ๆครับ
ที่เริ่มปลูกเลยมันปลูกลูกปีเดียวกันมันก็ได้7 ปีแล้ว
อ๋ออันนี้มันคือต้น7 ปีแล้ว
นี่7 ปีแล้วเนี่ยดูต้นมันเขียวก็7 ปีหมด
อืม
รุ่นเดียวปลูกรุ่นเดียวกันหมดปีเดียวกัน
ครับ อันนี้วิธีการทำนี้ทำยังไงบ้างครับ ที่จะมาถึงได้เก็บเกี่ยวเนี่ย
วิธี
ต้องใส่ปุ๋ยต้องอะไรยัง
ใส่ครับผม ต้องใส่ปุ๋ย
ตั้งแต่ปลูกเล็กๆอะครับใส่ปุ๋ยยังไงอะครับ
ก็มากไปก็เป็นปุ๋ยสูตรนะครับปุ๋ยสูตร
ใช้สูตรอะไรครับพอบอกได้ไหม
โดยมากก็สูตรดินพื้นสูตรเสมอ
สูตรเสมอ16 16 16 15 15 15ประมาณนี้ครับ
พวกนี้นะ สูตรเสมอ
ก็ใส่ปุ๋ยกี่วันใส่ปุ๋ยทีครับตั้งแต่เด็กมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
ส่วนมากมันจะ15 วันมั่งบางทีก็แล้วแต่และดูอาการว่ามันความสมบูรณ์ของเราว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหน
ครับ
แล้วก็ใส่ตามนั่นไป ถ้าใส่มากมันก็เปลืองมากแล้วก็
<laughs> อันนี้ลุงทำทั้งหมดกี่ไร่อะครับทั้งหมดนี้
40
40 ไร่
ครับผม
ครับ อันนี้สวน อ่า สวนลำไยของ
คำมีครับคำมี
คำมี
ครับผม
อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับลุงครับ
ตั้งอยู่ไอ้ตำบลทรัพย์สนุนครับสระบุรีครับ
อ๋อ
อำเภอมวกเหล็กสระบุรี
ซับสนุนสระบุรีนะครับ
ครับผม
อันนี้เริ่มอีกประมาณ เดือนหนึ่งใช่ไหมครับได้เก็บเกี่ยว
ประมาณเดือนประมาณเดือน
อ่า
กว่าๆนิดๆอ่ะคงได้เก็บรุ่นนี้
ครับ อันนี้คือเนี่ยตั้งแต่เล็กขึ้นโตขึ้นมายันมีลูกอ่ะลุงใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับต้องใส่ปุ๋ยไหม
ใส่ก็ใส่พวกปุ๋ยฉีดทางใบครับ
ส่วนผสม ทางใบก็คือเป็นสูตรยังไงครับ
สูตรก็สามารถจะเป็นสูตรไอ้ ธรรมดาของเราเนี่ยน้อยพวกไอ้2555พวกอะไรก็ตามสูตรที่ว่าเราใส่พวกปุ๋ยบำรุงอ่ะ
อ่า
เอาสูตรบำรุงแล้วกันพูดง่ายๆบำรุงไรบำรุงผลบำรุงดอกเนี้ย
บำรุงทางใบนะครับ ครับ
ไอ้ก่อน
อันนี้ไม่ได้มีการผสมพันธุ์อะไรเนาะลำไยเนาะหรือมันออกลูก
มีไม่ได้มีผสมอะไรมีพันธุ์อีดอพันธุ์อีดอแท้ๆเลยการที่ส่งจีนเลย
อ๋อ อ๋อ
พันธุ์อีดอล้วน
อันนี้ลุงทำขายเองหรือว่าส่งพ่อค้า
มันก็สองอย่างครับผม
ทั้งขายเองด้วยส่งพ่อค้าด้วย
ครับผม
ถ้าจะมีลูกค้ามาแวะ
ก็ได้
ชมได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ชมที่สวนเนาะ
ได้ได้
ครับ ใครว่างก็แวะมาชมได้นะครับ สมมุติเนี่ยตอนออกลูกเล็กๆอย่างเงี้ยลุงต้องฉีดสารอะไรไหมครับ
โดยมาก ตอนออกลูกเล็กเราก็จะบำรุงพวกบำรุงพวกเมล็ดด้วยพวกผิว
ครับ
บำรุงเซลล์
ครับ
ให้เซลล์เปลือกให้เปลือกมันหนาเนี่ย
อ่า
เปลือกหนาแล้วก็ทีนี้แบบว่ามันจะไม่แตก
ครับ
ไอตัวถ้าสร้างเซลล์เนี่ยเราต้องเอาแน่พวกโบลอนพวกอะไรเนี่ยตัวนี้ต้องใส่
อ๋อ
ส่วนประกอบอะเนาะ
ครับ อันนี้ลุงทำคนเดียวใช่ไหมครับ
ลูกมาก็ทำคนเดียวส่วนมากคนเดียวแต่ก็มีบ้างมีลูกน้องมาบ้างถ้างานเร่งเราจะเอาลูกน้องมาช่วย
มี อืม
แต่เดี๋ยวมากไม่ค่อยได้เร่งเราก็ทำไปเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไป
อ๋อส่วนมากเขาทำคนเดียว
ทำคนเดียว
โอ้
ทำกะว่าเมื่อเก็บล็อกนี้เสร็จก็เก็บรุ่นนี้ไล่ไล่ไล่ไปเพราะว่าเราทำแปลงใหญ่ มันเราจะมาทำทีเดียวมันกลัวเอาไม่ทัน
อืมอันเนี้ยมันมีอายุฤดูกาลอะประมาณกี่เดือนครับ ช่วงเก็บเกี่ยวอะ
เก็บเดียวเหรอ
ครับ
โอ้จงใช้ระยะยาวนะครับ6 เดือน6 เดือนขึ้นนะครับ
ที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะ
แต่เริ่มเอาให้มันออกดอกอะไรพูดง่ายๆราดสารราดอะไรสารนี่ต้องราดแน่เพราะอากาศบ้านเราไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องราดสารพอราดสารเสร็จปั๊บก็มา พอเริ่มแตกใบออกดอกพออะไรมาเป็นไข่ลูกไข่ปลามันก็ต้องบำรุงอะบำรุงตลอดอะ
อืมก็คือต้องบำรุงตลอด
บำรุงดูแลพวกฉีดพวกฮอร์โมนในส่วนไปเป็นฮอร์โมนนี่แหละ
ครับ ครับ
เราจะเน้นเป็นพวกนี้เพราะเราจะไม่เน้นสารเคมี
อ่า
เราจะเน้นเป็นน้ำหมักของพวกเราที่หมักไว้พวกนมวัวพวกอะไรเราก็มาฉีดลงดินเราไม่ได้ไปฉีดใส่ลูกนะ
อืม ครับ
ฉีดลงดินเรา
อันนี้สมมุติตอนออกลูกเนี่ยมีใกล้ผลผลิตเนี้ยมี ฉีดปุ๋ยหวานปุ๋ยอะไรไหมครับ
ป
ตามลูก
ปุ๋ยหวานนี่โดยมากไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ได้ใช้
แต่ว่าจะใช้เป็นไอ้พวกไอ้ มันจะเป็นฮอร์โมนอ่ะ
ครับ
มันเป็นฮอร์โมนของเขาอยู่ฮอร์โมนที่ว่าบำรุงนี่แหละ
อ่า
ว่าเขาจะไปเขียนไว้ ในปุ๋ยเขามีแบบบำรุง เขามีรสมีเพิ่มหวานเพิ่มอะไรมันอยู่ในนั้นเราเอาตัวนั้นมาฉีด
อ๋อ แต่ก็ต้องฉีดใช่ไหมครับ
มันก็ ฉีดอย่างเงี้ยเราต้องฉีดเนี่ยอย่างน้อยๆก็
อ๋อ
ไอ้7 วันหรือ15 วันฉีดครั้งแล้วแต่เราจะฉีด7 วันก็ได้15 วันก็ได้
ตอนออกลูกแล้วเนี่ยนะครับอืม อันนี้ฉีดไปถึงเท่าไหร่ครับ
แต่ ก็ฉีดไปถึงจนใกล้ถึงเวลาเก็บอ่ะ
จนเรา อ๋อใกล้เก็บเกี่ยว
เพราะเราต้องเร่งบำรุงลูก
ครับ
ให้สมบูรณ์
ครับ
ถ้าเราไม่ฉีดลูกมันก็ไม่สมบูรณ์ลูกก็จะไม่โตเท่ากัน
ครับ
เรานี้พอฉีดวันนี้ลูกมันจะโตเท่ากันทีนี้มันลูกมันจะสมบูรณ์ แต่แล้วอย่าให้มันดกมากถ้าดกมากแล้ว
อ่า
มันแย่งกันกินอาหาร
ครับลูกก็จะเล็กอีก
ลูกเล็ก
อันนี้ถ้าสมมติมันใหญ่ใหญ่ที่สุดนะลูกมันใหญ่ประมาณแค่ไหนได้
ที่ออกที่เคยออกมันก็อยู่ประมาณเหรียญ5เหรียญ10นะเหรียญบาท
อ๋อเหรียญ10ก็ถือว่าใหญ่
เป็นสามเกต
ครับเหรียญ5 เหรียญ10เหรียญบาท
แล้วเราจะขายรวมเราจะไม่ได้ขายเป็น คะรวม
ไม่ได้แยกไซส์
ไม่แยกไซส์
อ๋อ
ถ้าจะไม่แยกก็ให้ลูกค้าแบบเข้าไฟเขาไปแจ้งเขา
เอาไปแยกเอง ครับ
<laughs> เราขายเป็นหน้าสวน
อ๋อ
เราขายเป็นหน้าสวน
อันนี้ปลูกไว้ทั้งหมดกี่ต้นนะครับตรงครับ
ทั้งหมดเลยคำนวณดูมันตก7,000
คร่าวๆจำได้ไหม
ต้นนะ
โอ้พันต้นที่เยอะนะครับ
5 คูณ 5
ระยะห่าง5 คูณ
เนี่ย
5
5 คูณ 5เอาความมาตรฐาน
ครับ
เลย
พันต้นนี้ดูคนเดียวนี้โอ้โห
<laughs> ใครก็ว่าทำได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
<laughs> นี่ใครพูดแต่มันก็ทำอะเนาะเพราะเราก็อยู่เราก็ชอบด้านนี้ด้วยไง
อ๋อ
ชอบการดูแลมาดูเลยออกมาชอบดูรับรายไป บางทีวันนึง3 ครั้ง <laughs> เข้า
อ๋อ นึกยังไงถึงมาปลูกลำไยอะครับ
ทีแรกนั้นเรา ดัดอยู่ที่อำเภอสอยดาวจันทบุรีนะครับ
ครับ
อะไรนี่เขาก็ทำเขาก็แนะนำเขามาเห็นว่าแหล่งน้ำเราดีอะไรดีเขาก็บอกเฮ้ยลองทำหน่อยหน้า โลกนาอาเนาะ
ครับ
เราก็บอกว่ามันจะไหวไหมล่ะวะ ก็เราก็ไม่เคยทำเนาะ
ครับ
ทีแรกก็ไปก็เลยได้ อาเขาบอกมึงลองสัก50 ต้นก็ได้ไปวะ เราก็ซื้อ50 ต้น
ครับ
พอซื้อมาเสร็จมันยังมาไม่ยังได้ออกวัดเลย เฮ้ยตัดสินใจเอาเพิ่มสัก50เป็น100เถอะเว้ย
ครับ
ก็เอามา100 ต้นมาลองปลูกดู
อ่าฮะ
เอาพอปลูกเสร็จแล้วมาลองดูว่าไหนได้ปลูกแล้วแล้วก็ไปคุยกับโรงงานโรงงานก็บอกว่าเออยังไงก็ ถ้าปลูกน้อยก็โรงงานเข้าไม่ถึง ตกลงก็เลย
อืม
ลงทุนซื้อใหญ่ <laughs> มาลงเต็มที่
อ๋อ ตอนนั้นลุงซื้อต้นพันธุ์ต้นละเท่าไหร่อะครับ
ตอนนั้นมันมี25 30
25 ถึง 30 บาท
แล้วแต่ว่ามันต้นจะโตขนาดไหน
อันนี้เป็นพันธุ์อีดออย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไอ้ดอกอย่างเดียวล้วน
อ๋อ ก็คือลูกใหญ่เนาะ
แต่ลูก
อีดอเลย
ไอ้ดอกมันเป็นพันธุ์ที่ว่ามัน ของคนของตลาดอะ
ครับ
พวกจีนเขาจะใช้พันธุ์นี้พันธุ์เดียว
อืม
แล้วก็เอาของพวกนี้ลงมา แต่ลูกเราต้องแต่งทิ้งต้องแต่งตัดนะต้องตัดถ้าดกต้องตัดทิ้งเลยนะ
ดกมากใช่ไหมครับดกมากต้องตัด
ตัดออกเลยให้มันเหลือประมาณไม่ให้เกิน100อ่ะ
อืมไม่เกิน100ช่อประมาณ
ไม่เกิน100ลูก
ไม่เกิน100ลูกต่อหนึ่งช่อนะ
หนึ่งช่อ
ครับ
ถ้าเกินแล้วลูกมันจะไม่โตไม่เท่ากัน
อืมคือเหมือนมันแย่งอาหารกันกินเยอะ
แบบ แยกหันให้ยิน
ครับ
ที่แรกก็ไม่รู้เราจบปีแรกเล่นแบบเพียบเลย
<laughs> ปล่อยเยอะเลยใช่ไหม
ปล่อยเป็นพวงเลยยาเลย โอ้พวกมาแต่จันมาดูโอ้โหกัน
แล้วลูกมันใหญ่ไหมครับตอนนั้นที่ลุงปลูกแรกๆไม่ใหญ่
โอ้ยโลกใหญ่ เข้าก็เหรียญบาทแทบไม่ได้ก็มีโอ้ยดกจัด
อ๋อลูกมันเล็ก <laughs> เราไม่รู้เนาะ
ก็ผม
ประสบการณ์
เกิดประสบการณ์ก็ผม
ครับ
เนี่ย ก็ค่อยเรียนรู้มาเรื่อยๆมันก็มามีช่องทางมา
อ่า หลังๆก็เลยต้องมาควบคุม
เราคุมดูแลเองทุกอย่าง
ครับ ครับ
แล้วของผมนี่ การใส่สารผมจะไม่ได้ลงดินให้เขา
ครับ
ผมจะฉีดเข้าทางใบ
อ๋อ
ผมไม่ได้ใช้แบบเขา ใช้บบระสูตรเดียวของที่จันทบุรี
ครับ
ถ้าปกติเขาจะใช้ลงดินกัน
อ่าฮะ
แต่ลงดินน่ะต้นมันจะโทรม
อ๋อ
ที่ถามที่เขาคำนวณมาแล้วบางทีมันใส่มากใส่น้อยบางทีต้นมัน อย่างลำลุงใบมันไม่ต้นไม่โทรมดีที่นะที่เคยปรึกษาเขาดู
อ๋อครับ
ที่ ถามญาติเขาก็บอกว่าอย่างนั้นเราก็เลยทำสูตรของเขานั่นแหละ
ครับก็เลยได้จากสูตรจากเขามาด้วย
ได้ทั้งนั้นเลย
ก็ลองมาทำเองก็ได้ผลดีใช่ไหมครับ
ก็ได้พอได้
ครับ
เลยละ ถึงหมดแล้วได้แปลงนั้น50 ต้นก็ได้ไป ก็ หลายตันอยู่
อืม
นี่เดี๋ยวก็จะแต่งกิ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ไถพอไถเสร็จก็แต่งกิ่ง
อ๋ออันนี้ก็ใช้รถใช่ไหมครับ
รถไถ ตื้นๆไม่ใช่ให้เขาไถลึก
อ่าคือไถหญ้า
ไถปาดหญ้าเฉยๆ
อ๋อ
ไถลึกก็ไม่ต้องตัดรากมัน
ครับ อันนี้รากมันเดินไกลหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ทรงพุ่มเลย
ทรงพุ่มใช่ไหมอ๋ออยู่เฉพาะทรงพุ่ม
ใช่ ทรงพุ่มเลยรากเนี่ยจะตกเป็นอย่างเงี้ย
อืม
รากจะออกโตเท่าไหร่ยิ่งจะมาอยู่ตรงพุ่มหมดเลย
อันนี้สมมุติเราเก็บเกี่ยวหมดแล้วน่ะเราต้องแต่งต้นไหม
แต่ง
ก็คือต้องตัดแต่งต้น
ให้มันโล่งอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
แต่ง
ก็คือ เราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วปุ๊บเราก็ต้องตัดแต่งทรงพุ่ม
ครับ
ให้มันรอปีหน้าที่มันจะออกอีกใช่ไหมช่วงที่มันออกลูกเนี่ยลุงให้น้ำทุกวันไหม
ช่วงออกลูกเลยล่ะ
ครับ
เว้นถ้าฝนตกเราก็ไม่ได้ให้
อันนี้หมายถึงสมมุติถ้าฝนไม่ตกกี่วันให้ทีครับ
โดยมาก ก็ไม่เกินอาทิตย์ส่วนมากถ้าว่ามัน แป๊บจริงๆนะถึงก็3 วันให้
3 วันให้ที
ตั้งนะตั้ง
ให้ทีหนึ่งนานนานไหมครับ
นี่ที่บ้านที่ให้อยู่45 นาที
ต่อ ต่อแถวอะนะ
ต่อชุด
ต่อชุด
เราเปิดอย่างเงี้ยมันเราเปิดกี่สายมาเรากะว่าตั้งนาฬิกาไว้เลย
อืม
ว่าก็ดูกำลังเครื่องเราจะวิทย์ให้น้ำทรงแรงน้ำมันตกถึงเนี่ย
ครับ
ตกรอบโครงคุ้มเนี่ยแล้วก็
อ๋อ
เราก็
ก็ต้องคือต้องดูสปริงเกอร์ด้วย
ดู มิเตอร์ว่าน้ำมันตกถึงนี่
อ๋อคือตก
ตกมาให้รัศมีของ
ครับ ทรงพุ่มพอดี
ตรงพุ่มพอดี
ครับ
เอาดูถ้ามันพุ่งมาไกลเราก็เพิ่ม
เปิดหัวต่อไปได้ครับ
หัวพัดได้ นะครับ
ถ้ามันไม่ไกลก็เราก็ต้องปิด
ปิด <laughs>
อ๋อ
เราก็ต้องปิด มันก็ต้องมีทำอะไรต้องอ่านต้องโอ้มันต้องใช้วิชาการเรียนแบบเรียนหนังสือนะครับผม
<laughs>
<laughs> ก็จะ
ไม่มีในตำราเนาะอันนี้เราต้องมาศึกษาข้างนอก
ศึกษาเองทั้งนั้น ที่เขาบอกมาเขาก็บอกมาเราต้องจำ
ครับ
ก็วิ่งไปดูเขานะวิ่งไปดูที่สวนก็วิ่งไปดู
ครับไปดูงาน
งานเขาแต่งรูปแบบไหนเขาฟันเขาไหนแต่งกิ่งแบบไหนตัดลูกทิ้งแบบไหน
ครับ
ต้องไปดูงาน จะถือว่าเราก็ นั่นอันนี้ก็จะเอาหมดเลยเนี่ยเอาหมดทุกแปลงเนี่ยเดี๋ยวก็ไล่แล้วนะเดี๋ยวลงมือแล้ว เราจะ
คือ อันเนี้ยผมเห็นบางอันมันไม่ออกลูกอ่ะ
ไม่เอาไม่เอารถนี้เรายังไม่ล่าสาร
อ๋อก็คือต้องรอราดสาร
รอล่าสารมันถึงออก
อ๋ออันนี้
พอเรา
คือเหมือนลุงทำเป็นชุดๆใช่ไหม
เป็นชุดเป็นล็อกเป็นล็อกไล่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 กันไป
อ๋อ ก็คือไม่ได้ออกพร้อมกัน
เมื่อไม่ออก
อ๋ออันนี้ไว้เก็บเกี่ยวได้ตลอดใช่ไหม
ตลอดให้มัน ครบรอบหมุนเวียนเราจะทำออกรอบฤดูไงส่วนมาก
หมุนเวียน หมุนเวียน อ๋อ
เราจะไม่ให้ตรงกับส่วนใหญ่เขา
ครับ
แต่ช่วงนี้ตรงเนี่ย พอลงหลังมาเราจะขยับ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 ออกไปไม่ให้มันตรงกับส่วน
อ๋อ ก็คือถ้ามันไม่ตรงฤดูกาลนะเราก็จะได้กำไรหน่อยนะได้ราคาหน่อย
ได้ราคาหน่อย ได้ เพราะเรามันมีไอ หนึ่งแหล่งน้ำมันพอ
อืม
น้ำเราจะให้น้ำตลอดมันก็ถึงเปลืองหน่อยถึงว่าเราทำออกนอกฤดูมันก็ นั่นได้
ครับอันนี้ใช้บ่อบาดาลใช่ไหม
บ่อบาดาล
อันนี้มีพักน้ำอะไรไหม
พักสิมี
มีแอ่งน้ำพัก
ว่ามีบ่อพักอีกบ่อนึง
อ๋อก็
ดูจะบ่อบาดาลมาพักไว้
พักไว้แล้วค่อยเอามาลด
มันอย่างนั้น ไอ้ตะกอนพวกออกซิเจนมันไม่พอเราต้องมาพัก
อืม
ถ้าดูดใส่เลย ไม่ผ่าน
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ออกซิเจนน้ำ แบบตะกอนตะเกินอะไรไม่งาม
อืม
เราต้องมาพักน้ำไว้ดูดมาแล้วมาพักไว้แล้วคราวนี้แล้วก็ ดึงต่ออีกที
อ๋อผมนึกว่าดูดจากบ่อมาใช้โดยตรงไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ไม่ได้ เลย
อืม
แล้วของมันจะไม่งามเลย
อืม
เพราะเขตบ้านเราเป็นตะกอน
ครับแต่ก่อนเยอะเนาะ
คนเยอะไม่ได้ โดยมากเขาจะพักน้ำไว้ทางนั้นเนี่ย
อืมส่วนมากที่ทำสวนก็เห็นจะพัก
ต้องมามีบ่อพั
ครับ
กน้ำไว้ เวลานั้นมันก็ท่านเขา นั่นแหละก็รุ่นมันก็ต้องมี ทำเป็นล็อกเป็นล็อก อันนี้เดี๋ยวพอหมดเมื่อเช้า ลาดสารแปลงนู้น
ครับ
ไปนู่น ลาดแล้วรอบนึงเดี๋ยวได้เริ่มแต่งอันนี้เดี๋ยวก็ลาดล็อกนี้
อันนี้ก็คือรอออกใช่ไหมที่ลุงลาดสารไปแล้ว
นี่รอ ก็รอ ลาดสารต้องลาด3 ครั้งนะผมไม่ได้ใส่นั่นผมใส่ทั้งใบ
อ๋อลาดทางใบ
นี่ฉีดทั้งใบ
ฉีดทางใบฉีดพ่นทางใบ
ฉีดใส่ใบเอาเลย
อ๋อ
ต้องทำ3ถ้าราดสารธรรมดาปกติมันได้ต้องใส่ครั้งเดียว แต่มันสารมันจะเปลืองสาร
อืม ครับ นี่ฉีดทางใบดีกว่า
ทางใบ
แต่ฉีดสามรอบใช่ไหม
3 รอบ
อืม
แต่ว่า ทางใบมันต้นไม่ให้โทรม
อืมเพื่อไม่ให้ต้นโทรมด้วย
ใช่
ถ้าฉีดทางดินเนี่ยต้นมันจะโทรมไวใช่ไหมครับ
เอาตัวมันใส่มากครับมันพวกมันปุ๋ยทางดินแล้วมัน
มันก็ดูดกินโดยตรงอยู่แล้วเนาะ
บางที มันดูด หลานใบร่วงเลยอ่ะ
ครับ
<laughs>
อันนี้ลุงจะทำกี่ชุดนะครับแต่ละรอบ ชุดหนึ่งเนี่ย
ชุดนี้ก็ จะทำไล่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 กันไปก็อยู่ทำทีนึงก็ประมาณ50-60หรือแต่ไม่ให้เกิน100แต่ชุดนี้100ต้นเนี่ย
100ต้นใช่ไหม
ชุดเนี้ย
ที่ฉีดไปรอบแรก
เนี่ยที่ลูกผลผลิตเนี่ย
ที่ทำสารไปรอบแรกนะ
ใน100
อืม
ดูใน100นี่
อันนี้ลุงทิ้งช่วงห่างกันยังไงที่ทำรอบแรกแล้วค่อยมาทำรอบสองอย่างเงี้ยครับ
ก็อยู่ประมาณ อยู่
สมมุติว่ารอบแรกเก็บเกี่ยวแล้วรอบ จะลุง
โอ้ถ้าว่าอันไหนเก็บแล้วเราต้องรอเป็น ปีหน้าต้นปี
อ๋อ
ที่อย่างที่เก็บไปแปลงที่แล้ว
ครับ
เก็บไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยอันนี้เราต้องไปรอนู่นเลยไปแต่งเอาช่วงพันวา
อ๋อ
แต่งแล้วทีนี้ก็รอฝนตกมาแล้วก็ดึงสารต่อเลย
อ๋อ ก็ การแต่งกิ่งเนี่ย คือสมมุติว่าลุงเก็บผลผลิตหมดแล้วลุงแต่งกิ่งเลยไหมหรือปล่อยไปก่อน
แต่ง
แต่งเลยใช่ไหม
แต่ง
ไม่ได้รอไว้เก็บเกี่ยว
ก็พอเก็บเสร็จก็มีเวลาก็แต่งไว้เลย
แต่งไว้เลยอ๋อ
แต่งเตรียมไว้
ครับ
แต่งมามันก็ไม่ใช่ว่าแต่งมันก็ ต้องมันไม่แต่งไปเพราะเรามันก็ปล่อยอย่างเงี้ยเราต้องแต่งไว้
ครับ
เวลาถึงเวลาใกล้จะเอาจริงๆเราก็มาหาเล็มอีกทีนึงเล็มตรงไหนที่ว่ามันหนาทึบไปเราก็ต้องเอาออกให้มันโล่ง
อ๋อก็คือให้แสงอะมาส่องลงมาได้
ได้ใช่
อืม
ใช่ให้แสงมาได้ทีแรกไม่รู้ก็โอ้ เอาเรื่องกันแล้วใส่ตุ้มอากาศเข้าไม่ได้อย่างนั้น
<laughs> แสงส่องผ่านไม่ถึงเลยใช่ไหม
เนี่ยนะเข้าไม่ได้เราอย่างนั้นนะ
เอออย่างนั้นนะครับ
ไม่ได้เลยนะต้องแต่งอะไรนะ
ต้องแต่งให้มันโล่งใช่ไหมครับอืมอย่างนี้นะครับ
ให้โล่ง ยังไงเราก็ต้องเอาออกถ้าอย่างนั้นไอ้กิ่งมันเอาไม่ไหวแล้วฉีก
อ่า
เพราะมันหนัก ฝนตกอ่ะ
ครับ ไหน
ฉีกเนี่ยไม่ใช่นะตัวนี้ฉีกเลยเนี่ย
จะลูกอีก อ่าใช่ครับ
มันหนัก
นี่ครับต้นนี้
ฉีกไปเลยเสียไปเลยนะกำลังติดลูกนะฉีกไปเลย ต้องค้ำกิ่งดูค้ำกิ่งค้ำอะไรอีก มันต้องหากิ่งไม้มาค้ำหมดแล้วเนี่ยมันต้องหนัก
เราปล่อยลูกเยอะเนาะมันก็หนักอะเนาะ
เนี่ยหนัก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  ต้นเนื้อ ถ้าว่ามัน10 ปีขึ้นไปแล้วอ่ะต้นถ้าสมบูรณ์จริงๆได้ต้นเป็นตันนะ
ครับ
ที่พวกนาอาเขาทำมาอยู่
ต้นหนึ่งได้เป็นตัน
เป็นตัน
อืม
แล้วระยะยาวถามพวกนาอาเขาทำบอกว่าต้นนึงอยู่ได้นานไหมถามเขาทีเนาะ
ครับ
แต่บอกอยู่ได้ถึง80 ปีนะ
80 ปีโอ้ชั่วอายุคนเลยนะ
80 ปีเขตอาก็บอกนั้นแต่ถ้าโตๆ
ครับ ครับ
บางคนเขาก็ตัดออก ตัดตอออกให้มันแตกใหม่
อ่า
ที่ไปดูเขานะ
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครพูดอะไรอย่างนั้นเขาทำก่อนเราเนาะ
อันเนี้ยสมมุติว่าเราปล่อยไปแบบสัก10 ปีอะไรเงี้ย10 ปี20 ปีอ่ะต้นมันจะสูงประมาณแค่ไหนครับหรือเราต้องคอยตัดเรื่อยๆอ๋อเราต้องคอยตัดยอดออก
เราต้องตัดยอดออก เนี่ย ใหญ่กว่านี้อีกเนี่ย ใหญ่กว่าต้นมะเขืออีก
ใหญ่กว่าต้นนี้นะครับ
เนี่ย
ก็คือเราเก็บเกี่ยวลำบากเนาะถ้าสูง
ลำบากมันจะขึ้นลำบาก
อ๋
อย่างน้อยเราต้องตัดช่วงนี่ช่วงกลางออกเลยนะ
อ อืม
ตัดออกเลยนะอย่างนั้นนะต่อไปหน้าต้องตัดแล้วนะ
อ่าเนี่ย
เราจะให้มันแตกข้างเอาอย่างเดียว
ครับ
ให้แตกด้านข้างอย่างเดียว
อืมให้ทำทรงพุ่มด้านข้าง
ส่งพุ่ม
ครับ
ส่งพุ่มข้าง
คือเราไม่ให้มันสูง
จะไม่ให้มันสูง
ถ้าสูงก็เก็บเกี่ยวลำบาก
สูงการเก็บลำบาก
อืม
แถวจันทร์ที่แรกเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้ตัดแต่เขาปล่อยไว้สูงอย่างนี้เลยนะ คนนี้ขึ้นกันมีพวกเขมรนะขึ้น
<laughs>
<laughs> ไทยขึ้นไม่ได้
คนไทยไม่กล้านะ
มีพวกเขมรขึ้นเขมรตัวมันเล็กมันขึ้นได้นิดๆนะ โอ้ไปดูมันขึ้นเราไปดูเขาไปดูเขาดูตอนเขาแต่งลูกตอนติดตอนอะไรนะไปดูเขา
ครับ
โอ้มันบันไดพาดมันขึ้นเฉยเลย
อ่า
นั่นแหละ
แรงงานต้องเป็นของพวกเขมรอย่างเดียวเลยเนาะ
เขมร
คนไทยนี่ไม่เอาเลย
คน
<laughs> สูง
ไทยกลัว
ถ้าไม่ตัดยอดนี่ก็ไม่ได้เนาะ
โอ้ ไม่ได้หรอก
สูงเริ้ว
สูงอยู่
อ๋อ
ผลประโยชน์ ตัดก็ไม่ตัดอ่ะสู้ตัดไม่ได้ตัดมันก็ทงคุบมันก็ทั้งโล่งมันโล่งกลางมันก็จะดีกว่า
แสงมันก็จะส่องลงมาได้ดีกว่า
ทำได้ แสงลงได้
ทึบเกินมันก็ไม่ได้เนาะ
ที่แรกแถวจันทร์ที่แรกเขาก็ไม่รู้เขาก็ปล่อยธรรมชาติ
ครับ
มันก็สูง
สูง <laughs> แล้วผลผลิตเขาได้เยอะไหมอย่างนั้นนะถ้าสูงไปแล้ว
โอ้ผมผลิตแล้วเหรอมันก็ถามว่าได้เยอะไหมมันก็ได้เยอะอยู่แต่ว่ามัน
เพราะ ใช่ เพราะว่ามันสูงขึ้นไป
ลำบากการเก็บ
อ่า
การเก็บมันลำบากมาก
เวลาเก็บเกี่ยวอะเก็บเกี่ยวยาก
ต้องใช้บันได แทงกลางต้นขึ้นไปเลย
<laughs> ใครจะกล้าขึ้นเลยตอนนี้ ติดตรงคนขึ้นเนี่ย
มันโตแล้วทีนี้พอโตแล้วมันออกไม่ได้ไง
ครับ
พอตัดปั๊บมันก็จะไปถูกต้นอื่นเขาถ้าโค่นน่ะถ้าไปตัดปลายมันนะมันจะไปร่วงใส่กิ่งต้นอื่นเขา
อ่า ครับ อืม
ก็ตกลงก็ต้องเอาไว้ ไปมาก็
ก็คือสมมุติว่าต้นหนึ่งเนี่ย อายุเก็บเกี่ยวแล้วหรือที่หรือเปล่าที่ลุงต้อง ตัดยอดมันลงนะครับ
ตอนแต่ง
ตอนแต่งกิ่ง
ตอนแต่งจริง
อ๋อก็คือตัดมันลงไปด้วยเลย
ตัดลงด้วยเลย
อ๋อก็คือไม่ให้มันสูงขึ้นไป
ไม่ให้มันสูง
ครับ
นี่ยังแต่นี้ยังไม่ทันได้แต่งถ้าว่าสูงนิดนึงเราตัดเลยตัดโน่นเลยตัดที่กิ่งกลางก็ดูกลางอ่ะ
อืม
ตัดออกเลยนะตัดในตรงกลางนะให้โล่งเลยตัดประสงค์นะออกเลย
อ๋อตัดกลางนี่เลยครับ
จะให้มันเหลือจะพอทรงคุ้มมันนี้ทรงคุ้มมันจะสวย
อ๋อ ครับ ให้เป็นทรงพุ่มอย่างนี้
ถามว่าสำเร็จไหม มันต้องปรึกษาไปอีกเยอะ
ก็ต้องศึกษาไปต่อ
<laughs> ติดต่อต่อ
ยังไม่มีจุดตันใช่ไหมครับก็คือต้องศึกษาไปเรื่อย
ใช่ มันต้องศึกษาไปเรื่อยๆ
ๆอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับกับการทำลำไย
ก็ถือว่าได้ไป50%แล้วล่ะ
ระดับหนึ่ง
อย่างนี้ต้องอีกระดับนึง
ใช่ไหม อืม
ก็ต้องทำให้มันได้ ทำสูตรไหนที่จะได้โบ
อืม
มันต้องอ่านไปดูอีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ก็ถือว่า อย่างเนี้ยลูกเสมอกันก็ถือว่ามันไปได้ครึ่งละ
ครับอันนี้ก็ลูกใหญ่ขึ้นมาก็เสมอกันแทบทั้งหมด
ขอให้ลูกมันเสมอ อย่างเนี้ยถ้ามัน ถ้ามันไม่มีลูกเล็กมันเสมออย่างเงี้ยมันก็จะโอเค
อ่า
ถ้ามีลูกแซมมันเล็กมาน่ะ เนี่ยถ้ามันมีมากๆมันจะไม่อย่างเงี้ยแต่มันมีลูกเล็กเป็นผสมอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เห็นไหม
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันมีลูกเล็กอยู่อย่างเงี้ยถ้าว่ามันไม่มีลูกเล็กเลยก็โอเค
อ๋อ
ลูกมันจะเท่ากัน
ครับ
อย่างเงี้ย
อย่างนี้ถ้ามันมีลูกเล็กนี่เราทำไงเด็ดออกได้ไหมหรือยังไงครับ
มันไม่มีใครเด็ดหรอก
ไม่มีส่วนมากเขาไม่มีใครมานั่งเด็ดเนาะมันเยอะเนาะ
มันเด็ดปั๊บมันร่วงนะไม่ใช่มันไม่ร่วงแต่เด็ดมันเผลอไม่ร่วงเลยอย่างเงี้ยมันเผลอร่วงไปเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
มันมีแต่เดียวมีเดียวตัดยอดออกอย่างเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะสลัดลูกของมันเอง
อ๋อ ก็คือถ้าเราถือว่าเราไว้พอแล้วเราก็ตัด ดิบยอดออกเลย
ตัดติดออกแล้วก็
ก็คือไม่ไว้เยอะเกิน
เวลาจะเกิน
ครับ
เดี๋ยวพอลาลูกเลยอย่างเงี้ยพอโตมาพวกนี้โตปั๊บเดี๋ยวตรงนี้มันหลุดเลย มันจะสลัดหลุด
อ๋อ มันสลัดลูกของมันเอง
ใช่
ครับ
อย่างเงี้ยมันเดี๋ยวเนี่ยถ้าเราเด็ดเนี่ยมันจะหลุดออกมาเลย ถ้าเราเด็ดนะ
อืม ครับ
ถ้าเราไม่เด็ดอ่ะเดี๋ยวมันสลัดของมันเองเพราะไอ้ตัวนี้มันจะเบรกแล้วตัวนี้จะหลุด
ครับ
มันจะรีบเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันสลัดของมันเนี่ยมันจะมาลวกขึ้นไปเนี่ยแห้งๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันใส่เนี่ยมันสลัดมาแล้วเนี่ย นะ
นี่นะครับ
เนี่ยมันสลัดลูกมันเอง
อ๋อ
ถ้าเราเด็ดไม่ได้เด็ดแล้ว <laughs> ติดลูกยึดติดมา
อ๋อ
<laughs> มีอย่างเดียววิธีเดียวคือที่ว่านี่ตัด ออกไปเลย
ก็คือต้องตัดแต่งช่อ
แต่งช่อไอ้แต่งลูกแต่งช่อลูก
แต่งลูก อ่า
แต่งช่อลูก
ก็คือยังไงก็ต้องแต่งใช่ไหมครับ
แต่งถ้าเป็นระบบนี้ไม่ต้องไปแต่งมาแล้วมันไม่ถึง100
อืมมันไม่ถึง100ลูก
ไม่ถึง100 ลูก
ต่อช่อ
ขั้นต่ำแบบ จะให้ขาด60
อืม
ถ้าแต่ก็ไม่ให้เกิน100
ไม่ให้เกิน100ลูกต่อช่อใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้า
ดังนั้น ลูกมันจะไม่เสมอ
ครับ เหมือนอาหารมันมาเลี้ยงก็ไม่พอด้วยเนาะ
ไม่พอด้วย
เพราะว่าต้นหนึ่งก็โอ้โหมีเยอะ
โอ้
ต้นหนึ่งนี่แตกประมาณกี่ช่อนะครับ
ต้นเนื้อล่ะ
ครับ
มันอยู่กับเราแต่งกิ่ง
อ่าฮะ
แต่งกิ่งว่าเราจะเอาไว้กี่แขนง
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ยังไง
อันเนี้ยนี่ผมก็ตัดออกใช่ไหม เนี่ย
อ๋อนี่ครับ
ตัดออก
อืม
เนี่ยแล้วพวกนี้มันโดยมากมันจะมีอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดออก
ครับ
โดยมากมันจะเป็นสามกิ่ง สามกิ่ง
ที่ลุงเอาไว้นี่ประมาณ3กิ่ง
มันมีสามกิ่งเราต้องกิ่งกลางออก
อ๋อ
เนี่ยนี่ก็ตัดออกใช่ไหมเนี่ย
นี่ อ๋อ
มันเป็นอย่างเงี้ยออก เนี่ยแล้วพวกนี้มันจะมีสามกิ่งเนี่ยถ้ากลัวได้เราต้องตัดนี่เลยเนี่ย
อ๋อ
ตัดกลางออกเหลือแค่นี้
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวปีหน้าเราก็ต้องตัดนี่ออกจะให้มันเหลือมาพวกนี้ ออกสองด้าน
อ๋อ ครับ อ๋อก็คือต้องตัดอย่างเงี้ยทุกปี
ทุกปี
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยปีหน้าก็เอานี้ออกแล้วเนี่ย
อืม
ออกเลยเนี่ยออกอย่างนี้ เนี่ย ต้องเอาออก ถ้าคนจะได้ไม่ได้
ก็คือ ก็คือไม่ให้มันเยอะเกิน แม่มันเยอะเกินใช่ไหมครับ
ไม่ให้เยอะเกิน
เพื่อจะให้อาหารมันมาเลี้ยงลูกได้ดี
ให้หัดมาเลี้ยง
ครับ
ให้มาเลี้ยงลูก
ครับ
ทำใบมากอย่างนั้นนะทำว่าได้ไม่ได้แต่ว่าลูกไม่โต
ครับ อืม
มันมีลูกทุกช่อ
ครับ
ทุกกิ่ง
อืม
ไงเราก็ต้องตัด
นี่นะครับ ถ้าอย่างงู้น
โอ้ยถ้าแปลงนู้นที่เห็นนี่ก็แล้วนี่ ดกลูกบกองนี่บดินนี่ ลูกบกองอย่างนี้เลยเนี่ย
ต้องตัดแต่งนะครับทรงพุ่ม
อย่างนั้นต้องออกเลยนะ น่าจะพวงนั้นต้องเอาออกเลยนะออกพวงนึงเลยนะ เนี่ยอย่างนี้ต้องออกพวงนึงเลยแล้วเนี่ย
อ๋อต้องตัดพวงออกเลยใช่ไหมครับ
ตัดออกเลยนะตัดนี่เลยแล้วเนี่ยออกให้มันเหลือแค่นี้พอนี้
อ๋อ ก็คือมันดกไปใช่ไหมครับ
ดกไป
อืม
ต้องเอาออกเลยแล้วเนี่ยยังไงเราต้องหักออกไปเลยทิ้งไปเลย
อืม
อย่างเงี้ยเนี่ยพวกนี้เราต้องเอาออก
ไม่ต้องเสียดายนะครับ
ไม่ต้องเสียดายเสียดายห้ามเสียดายเด็ดขาด
ครับ
อย่างเงี้ย
ต้องเด็ดขาดกับมันหน่อย
เด็ดขาด
<laughs> ไม่งั้นไม่ได้ลูกใหญ่ใช่ไหมครับ
มันเสียดายไม่ได้จริงๆ
เออเสียดายไม่ได้
เหมือนกัน
ไม่ไปไหนเลย เรียก คนที่จ้างเขาก็หนีบเอา
แต่ให้น้ำเราบอกตรงนะให้น้ำมันต้องกำหนดนะ
เออให้น้ำยังไงครับ
ให้น้ำนี่ต้องเราต้องตั้งนาฬิกาว่าเรา รถงวดนี้เราจะเอา15หรือว่าเอาครึ่งชั่วโมงหรือจะเอาชั่วโมงครึ่งหรืออะไรเนี่ยเราต้องตั้งว่าเรางวดหลังเราก็ต้องเราเท่ากันหมด ตั้งนาฬิกาไว้เลยว่าเอาชั่วโมงนึงก็ต้องชั่วโมงนึง
อันนี้คือลุงเดินท่อน้ำทั้งหมดเลยทุกต้นเลยใช่ไหมครับ
ถ้าหมดอะ หมดเนี่ย
ก็คือเวลารดน้ำก็ปล่อยน้ำมาตามสาย
ปล่อยน้ำมาเนี่ยโอ้โหเหวี่ยง มาก็ปนแล้วก็
เป็นสปริงเกอร์ใช่ไหมครับ
เป็นเกอร์
อืม
ดันน้ำเข้ามา
อันนี้ให้ทุกวันไหมครับน้ำ
เมื่อฝนตกเราไม่ให้
อ่าฮะ
ถ้าว่าฝนไม่ตก ก็ถ้าไม่ตกจริงๆถ้าฝนไม่ตกเราต้อง3 วันต้องให้เลยเพราะว่ามันจะขาดน้ำไม่ได้
ครับตอนปลูกแรกๆให้ทุกวันไหมครับลุงครับ
ตอนปลูกช่วงแรกตอนใหม่ใช่ไหม
ใช่ตอนต้นไม้เล็กๆอ่ะ
โอ้ตอนนั้น2 วันให้3 วันให้มันก็เนี่ยใหม่ๆมันเหมือนโอ้โหปลูกใหม่เนอะ
โอเคครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมขอความรู้เท่านี้ก่อนเดี๋ยว อีกประมาณเดือนหนึ่งได้เก็บเกี่ยวใช่ไหมเดี๋ยวผมมาช่วยอุดหนุนครับแล้วผมขอมาถ่ายทำใหม่อีกสักรอบได้ไหมครับ
ครับ ได้
โอเคครับขอบคุณครับลุงครับ
ครับ <laughs>